สมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 จัดงานประชุมใหญ่สมาชิกสามัญประจำปี 2567 พร้อมมอบโล่รางวัลแก่ชาวไร่อ้อยที่ตัดสดและส่งอ้อยเข้าโรงงานอย่างมีคุณภาพ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13:30 น.ที่หอประชุมสมาคมกลุ่มชาวไร่เขต 7 ตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายอรรถวิทย์ สุวรรณภูมิ ประธานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ประธานในพิธีเปิดงานประชุมใหญ่สมาชิกสามัญประจำปี 2567 และมอบโล่รางวัลแก่ชาวไร่อ้อยที่ตัดสดและส่งอ้อยเข้าโรงงานอย่างมีคุณภาพ โดยมีสส.อัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี นายศิรันบุญสัง ปลัดอาวุโสอำเภอท่ามะกา นายกำธรกิติโชติทรัพย์ นายกสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 นายนราธิปอนันตสุข เลขาธิการสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย หัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 คณะกรรมการสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 และเกษตรกรชาวไร่อ้อยร่วมประชุม สมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 ได้มีการจัดตั้งรวมกลุ่มชาวไร่อ้อยผู้ปลูกอ้อยตั้งแต่ปี 2507 และได้มีการจดทะเบียนเป็นสมาคมในปี 2515 มีพื้นที่เขตความรับผิดชอบ 4 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และสุพรรณบุรี ปัจจุบันแบ่งการบริหารงานออกเป็น 24 สาขา มีสมาชิกชาวไร่อ้อยทั้งสิ้น 113,700 ท่าน คณะกรรมการบริหาร 85 ท่าน คณะกรรมการกลาง 719 ท่าน มีพื้นที่ปลูกอ้อยประมาณ 1.4 ล้านไร่ ปริมาณอ้อยต่อปีประมาณ 12-15 ล้านตัน และมีโรงงานตั้งอยู่ในเขตความรับผิดชอบจำนวน 12 โรงงานน้ำตาล ปัจจุบันได้ดำเนินกิจการมาครบ 60 ปี การจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกสมาคมได้รับทราบผลการบริหารงานของสมาคมในรอบปี และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย พร้อมทั้งได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดแสดงพันธุ์อ้อยจากส่วนราชการ การแสดงเครื่องจักรเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการทำไร่อ้อย การออกรางวัล ตลอดจนการออกร้านเพื่อจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตอ้อย ทั้งนี้ในการประชุมใหญ่สมาคมได้จัดให้มีการมอบโล่รางวัล เพื่อส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดสะอาด งดการเผาอ้อย เพื่อสนองนโยบายภาครัฐในการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ จากปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยสมาคมจะคัดเลือกชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาด 100% และมีคุณภาพความหวานสูงสุด โรงงานละ 1 ท่าน ผู้ชนะเลิศจะได้โล่ประกาศเกียรติคุณและรางวัลเงินสดรางวัลละ 4,000 บาทจากสมาคม รวม 12 รางวัลอีกด้วย
บอกว่าเอาแล้วรับซื้อไป ก็เห็นเมื่อก่อนทำนาก็ไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่พี่น้องจากนี้มันจะเป็นเงินครับ ผมเล่าให้ท่านฟังครับ ชาวนา เขามีกระบวนการขายคาร์บอนเครดิต ไปทำที่สุพรรณบุรีน้องคนไหนมาจากสุพรรณบุรีเนี่ยจะรู้จักการปลูกข้าวเปียกสลับแห้ง ลดการใช้น้ำน้อยลง พอน้ำมันท่วมนาน้อยลงก๊าซมีเทนมันก่อให้เกิดก๊าซเรือนว่ากระบวนการปลูกข้าวเปียกสลับแห้งในสุพรรณบุรี ฝรั่งเขาประทับตารับรอง ว่าถ้าลดจำนวน การก่อมีเทนด้วยวิธีนี้ เขาจะให้คาร์บอนเครดิต แต่วงการเขาเผาอ้อยมาเป็นเวลาหลายปีแต่ฝรั่งไม่เคยมาคำนวณให้เราที่จะเป็นปีแรก ไฟของท่านจะมีราคาแล้วจะถูกคำนวณเรื่องจากคาร์บอนเครดิตต่อไป รัฐมนตรีคิดไว้เป็นบรรทัดแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ให้ แต่ถ้าเกิดเรื่องโบนัส ข่าวอาจจะออกไปแล้วว่าอาจจะได้ไม่มากนักแต่ที่ผมบอกเรียนท่านในขณะนี้ครับถ้า